สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ผมมันชวนผู้สาวมานั่งกินนั่น บักขามป้อมครับนี่ครับบักขามป้อม ครับบักขามป้อมครับโดนที่ถ่ายคลิปอยู่ที่นึงครับถ่ายคลิปกิน บักขามป้อมครับอัน ครับอัน
กุ้งกิ้ง
ครับนี่ครับไอ้ครับอันนี้ครับ บักขามป้อมครับอัน บักสมม่วครับนี่ นี่ครับกินกับแก้ว ครับกินกับแก้วครับนี่ครับนี่ กินกับแก้ว นะครับ อันนี้ผู้สาวอันของผมอัน เล่นกันมา ตะหลายมื้อแล้วครับตะโดนแล้ว
ค่ะ
ครับ ตะหลายมื้อแล้วก็เลยชวนกันมาเล่นบ้านครับมาเล่นบ้านผม นะครับมากินข้าวนำกัน อัน บอก
อันนี้บ่เคยกินเลย
ครับบอกชื่อท่านผู้ชมเนี่ยนั่น
กุ้งกิ้งค่ะลูกสาวพ่อหมูยองค่ะ
ครับผมครับอันนี้ก็ได้คบกันนะเพิ่น ครับตะหลายมื้อแล้วครับคบกันนะเพิ่นรู้จักกัน
ได้คบกันได้จักมื้อละอ้าย
ก็น่าสิได้กันหลายแล้วครับประมาณสิว่าเป็นเดือนแล้วบ่ฮึ
ฮะได้ อ๋อได้เป็นเดือนแล้วเนาะ
คบกันได้เป็นเดือนแล้วครับโทรหากันลิงล่างกันทางไลน์ทาง
อ่า
อันนี้แหละครับทางเฟซทางไลน์ก็เลย คุยกันไปมาก็เลยแบบมักกันนะครับผมก็
ค่ะ
เลยมักแกก็เลยชวนแกมาเล่นบ้านนำกัน วันนี้นัดกันไว้ก็เลยเพิ่นก็เลย มาหาบ้านผมขี่รถเก๋งมาหาบ้านผมครับก็เลย
ค่ะ
นั่นครับผมอยากชวนเรามานั่งกินข้าวกิน มาเล่นเฮียนผมนะครับเอ้าเดี๋ยวกินอันนี้เล่นเฮา
ค่ะ
อันนี้ครับซื้อกุ้งกิ้งเนาะครับ
กุ้งกิ้งค่ะว่าจะป้อนเดี๋ยวป้อน
ครับ
จำได้เนาะ สมแห้งบ่เนี่ย
อาจจะสมๆนิดนึง
สมแล้วลองกัดมันกัดนิดนึงมันเป็นจังไดอ้าย
อืม
เอาใส่อันนี้ปะ
อืม อืมใช่ครับใช่อีก
อืม
อืม
หวานหวานบ่หรือเป็นรสชาติไหน
หอยขมขม
ขมบ่อ้าย
ขม หอยกับสมๆครับ
คัน
อันนี้เป็น สมุนไพรอยู่ <laughs>
อ๋อคันน้องป้อนมันสิหวานมันเนี่ย
แต่จังว่า ร้อนอย่างนั้น อืม
หวานบ่อ้าย
กินไหม
เดี๋ยวซิมมันกันนะ
อืม ครับ
บ่เคยซิมบ่เคยกินคือกันเขาเอิ้นหยังเกาะ
อืม บักขามป้อม
มะขามป้อมบ่จ้ะ
บักขามป้อม
อืม
อืม บักขามป้อม
อืมอืมได้มาแต่ไสเนี่ยอ้าย
สมมั่ว ไอ้ซื้อตัวไอ้ซื้อ
อ๋อ เพิ่นมาขายบ่คือเขาไปซื้อในตลาด
เขาไปซื้อในตลาด
อืม
ไปซื้อในตลาด
อืมส้ม
ครับนี่แหละ อืม
แซ่บบ่
ครับแซ่บครับ อืมแซ่บ
กินกับน้องแซ่บบ่
แซ่บตัวครับ แซ่บอยู่ อืมนี่ครับมัน
มีหลายอยู่เด้อ
อยู่อุดรธานีเนาะ
ค่ะ
อุดรธานีครับ อันนี้เรียนจบไสบอกท่านผู้ชมได้บ่
เรียนจบขอนแก่นค่ะ
จบขอนแก่น
จบแล้วค่ะอันนี้มาหาอ้ายอั๋นนะคะอยู่กาฬสินธุ์
<laughs> อยู่บ้านปากทางฮีอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ครับ
แซ่บบ่กินจักหน่อยบ่นี่
อยาก อืมอืม
โอ้ยมันแซ่บเลยนี่เนาะเนาะซิมึงเด้อ
อืม
กัดกัดหน่อยๆก็ได้ มันส้มกินทีละหน่อยเอา
อืม
เดี๋ยวจำอันนี้ให้อ้าย
อืม
จำเวลามันค่อยมันออกขมๆมาจักหน่อยบ่
นั่นครับ
บ่ต้องกัดหลายก็ได้มันขมแรงเลย
อืม
แต่ว่าคันน้องป้อนก็สิหวานแหน่จักหน่อยแม่นบ่
อืม อืม
คันน้องป้อนหวานขึ้นแหน่บ่
นั่นครับ หวานกัน
คันน้องป้อนก็สิหวานขึ้นแหน่จักหน่อยล่ะ
อ๋อครับอืม อืม อืม
สุดยอดเลย
อืม
แซ่บอยู่พี่น้อง เพิ่งเคยกินค่ะเพิ่งเคยกิน
จังมือ จังเหมือว่าไปเที่ยวเนาะเนาะไปเที่ยวถึงน้ำกัน
ค่ะ
แถวหาดตะเกียบ
อยากไปเที่ยวทะเลเนาะพาไปเที่ยวทะเลหน่อยเด้อ
ก็ ได้ <laughs> เลี้ยงเขานำเด้อ <laughs> เลี้ยงเขานำเด้อออกเงินกันเนาะ
ให้ให้ เอาออกเอาเงินกันก็ได้ค่ะ
อืมอืม
ให้น้องเลี้ยงบ่หรือออกเงินกัน
อืมออกเงินกันก็ได้
ออกเงินกันเนาะ
ครับผม
โอเค
อืม
แดงเขาให้มาหลายตัวเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเน่าบ่ มันเน่าออก
อืม ครับอืม อืมมื้อนี้ครับโดนๆที่ครับ
แซ่บอยู่
ก็สิได้มาเปิดสีสันแบบนี้ครับ บางคนก็ถามมาในอัน มีผู้สาวว่าซั่น ผมก็ว่าโอ้ยนี่แหละครับ นะครับ ก็มีอยู่แต่ว่าบางมีแล้วก็เที่ยวเลิกเที่ยวมีใหม่ไปเรื่อยครับ ครับ
อืม อันนี้จริงจังบ่คนนี้จริงจังบ่ค่ะ
อืมเฮาก็จริงจังกับตัวแต่ว่าเฮาคบกับตัวมาเป็นเดือนละ
คบกันได้เท่าใดก็อ้ายโดนปานใดก็
อืม เดือนกว่าแล้วเป็นเดือนแล้ว
คบ คบกันได้เดือนกว่า
อืม อืมอืมครับอืม อืม
แซ่บเนาะ
ซื้อมาหลายขนาดเด้อพ่อพี่น้องพี่ครับอืม
เต็มถุงบักใหญ่เลย
เต็มถุงเต็มถุงเลยผมซื้อมา ซื้อมากับท่าน อืม มื้อแลงกับแกก็สินอนอยู่นี่ละครับ <laughs> นอนนำผมอยู่นี่แหละเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะนอนอยู่นี่แหละค่ะนอนนำกันนี่แหละ
นอนนำกันนำผมนี่แหละ <laughs> ครับ
ค่ะ อันมาก็พอเดี๋ยวพ่อก็สิกลับก่อนน่ะ
อืม อืม อืมครับ
แซ่บอยู่ตั่วล่ะ เพิ่งเคยกินเลยเดะนี่อ้าย
อืมอืม
มันเอิ้นอีกชื่อหนึ่งมันเอิ้นว่าหยังเดี๋ยวมันเอิ้น บักขามป้อมบ่รึหยัง
ขามป้อม
บักส้มมออันเดียวกันบ่บักส้มมอกับบักขามป้อมอันเดียวกันบ่
บักขม้อ อันนี้บ่
ค่ะ
บักสมม้อกับบักขามป้อมนี่ มันน่าสิแม่น คนละอย่างเด้อครับ
อืม
คนละอย่างคนละอย่างเด้อครับบ่คือกันเด้
อืมอืม
อันนี้มันเป็นแบบคือจั่งบักสมม้อนี่คือเป็น ทำไมผมก็จำชื่อบ่ค่อยได้ดอก ครับท่านผู้ชมก็สิรู้อยู่ดอกครับ <laughs> คนรู้อยู่ดอก
มันเป็นยานะมันบ่อ้าย
ครับเป็นยาครับยาสมุนไพร
นี่ พี่น้อง ไอ้อันบอกว่ามันเป็นยาสมุนไพรนำเด้อค่ะนี่
ครับแม่นครับ
เป็นยาสมุนไพรด้วย
แม่น
กินเป็นบักส้มก็ได้มันบ่อ้าย
ครับแม่นครับแม่น
อืม
กินได้ครับกินผสมก็ได้
มันจะออกส้มๆฝาดๆแหน่จักหน่อยเนาะ
นี่อันนี้นี่บักขามป้อมนี่จังบักขามป้อม
อืม
บักขามป้อมก็สิเป็นรสชาติแบบ จำได้ก็สิออกหวานๆเอ้ยออกกันรสขมๆแบบ ฝาดๆเนี่ย
อืม
นะครับออกขมๆส้มๆส้มๆหน่อยแต่ก็บ่ต่างกับอันนี้ครับเป็นที่คือกันนั่นแหละครับรสชาติคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันสิออกแบบบางเที่ยสิว่าสิมีรสหวานๆหน่อย
อืม อื ม อืม
เปรี้ยวๆอันนี้ก็เปรี้ยวครับมะขามป้อมเปรี้ยว
แต่กินเป็นบักส้มก็แซ่บอยู่
แม่นครับแม่นมันก็แซ่บ อืม
โอ้นี่แหละได้เคยยินแต่เขาว่าแหมพี่น้องบ่เคยแบบว่าบ่เคยได้ลองกินเหมือนจักเทื่อเคยได้ยินแต่เขาว่าเออนี่บักส้มป้อมบักอันบักขามป้อมมันบ่เออบักขามป้อมเคยได้ยินแต่ชื่อนะ
อืม อืม แม่น ครับผม
แต่ว่าบ่เคยกินแล้วก็เทื่อแรกอ้ายอั๋นเอามาสู่กินอ้ายอั๋นเลาไปซื้อมาซื้อมาตลาดแม่นบ่จ๊ะ
อืม อืม แม่นครับซื้อมาตลาด
อืม
มาสู่กิน
อืม แซ่บเนาะอ้ายแซ่บอยู่
ครับ ซื้อมาแต่ตลาด
หน่วยนี้มันก็แซ่บ
ครับผมอืม
อันนี้มันอันเดียวกันบ่นี่สองอันโอ้หน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่
อืม
ป๊าดคือกินเก่งแท้วะ
อืมอันนี้กินแล้วบ่เมื่อกี้
กินแล้วแบบส้ม
มันส้ม
กินบ่ไหวมันแล้วมันก็แล้วแต่คนมักเนาะอืม
เปรี้ยวๆอืม ครับผมอืม อืม อันนี้ถามถึงอายุกับผมก็เกิดก่อนครับผม38ปีนี่จักปีกันนะ
แล้วแต่คนมัก 24ค่ะ
24ปี <laughs> ห่างกันหลายปี <laughs> อืม ครับอืม
มื้อแลงสิพากินข้าวกับหยังอ้าย
มื้อแลงเดี๋ยวอ้ายพาไปย่างซื้อของตลาด ว่ามื้อนี้มันสิมีตลาดอยู่แต่ว่าก็มีตลาดคลองถมก็ช่างแต่ว่าเราก็ไปซื้ออันนั้นมากินครับท่านผู้ชมสิพา
โอ้
อั่นแกไป ย่าง ซื้อของตลาดอาจจะมี ของกินแซ่บๆนะเบิ่งกันว่าสิมีหยังแซ่บๆนะครับผมสิซื้อมากิน
ค่ะ
อันใดที่มันแซ่บๆนะครับแล้วก็สิซื้อมากิน เนี่ยซื้อมากินนำกันกับแกแกก็
ค่ะ
อยู่นี่นอนอยู่นี่ล่ะนำผมอยู่นี่ล่ะครับคืนนี้ แกขี่รถเก๋งมาครับผม ขี่รถเก๋งมา อืม อืม
เอาอีกบ่หรือพอแล้วกินหลายๆมันท้องเสียเด้อนี่แต่ว่าแซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ
อืมนอน กินหมดตัวนี้ก่อน
คันผู้ใดมักก็แบบซื้อมาลองเบิ่งเป็นยาพร้อมเนาะอ้าย
แม่นครับแม่น อืมเป็นยาพร้อม อืม
ให้ป้อนบ่
ได้ก็แล้วแต่
เอาอีกบ่หรือพอแล้วมาเอาแซ่บจิ้มหลายๆเนี่ย จิ้มหลายๆ
อืม
อืมเป็นจั่งใดแซ่บบ่
อืม
สุดยอด
ขมขม
ขมบ่อ้าย
<laughs> ผมจนจะรับตาเลยนะ
<laughs> ขมหรือหวาน
ขมขม
ขมขมบ่
ออกขมขม
เนี่ยไผอยากก็ลองเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
อันก็เพิ่งได้ลองกินเทื่อแรกกับอ้ายอั๋นนี่ล่ะไปซื้อมาสู่กิน
แม่นอยู่ครับแม่นแม่นแม่น สุดยอดแต่ว่าคาดว่าจะกินบ่หมดดอกท่านผู้ชมครับเพราะว่ามัน นี่ประมาณ ถ้าเอาลงใส่จานส่ำนี้ล่ะกินมันบ่ไหวครับกินได้บ่กี่ก้อนหรอกครับก็กินให้เบิ่งซื่อๆพอให้คนเบิ่งแก้เซ็งซื่อๆครับ
อืม
นี่นะครับ นะครับ ฝากครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับ ถ้าผู้ใดที่อยากกินก็ลองซื้อกินเบิ่งครับ นะครับ มื้อนี้ก็ โดนๆที่จะมี ที่ผมจะเอาผู้สาวมานั่งกินนำครับเพราะว่า FC ก็ถามกันหลายว่าเอ้ยอันนี้คือบ่ผู้สาวมานั่งกินนำเนี่ยนะ มานั่งกินข้าวกินน้ำนำผมก็เลยว่า ยามมีก็มีสำหรับผมว่า ยามเลิกก็เลิกก็ไปก็มีก็หลายคน ยามมีก็มีครับยามสิบ่มีก็บ่มีแหละครับเพราะว่าก็เรียนมันต้องใช้เวลาหน่อยครับใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
จ้ะ
<laughs> ใช้เวลาประมาณนี้ครับจะใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นเดือนเนี่ยครับที่จะได้มาครับมันก็เป็นธรรมดาครับอย่าไปท้อแท้ครับสำหรับคนที่เล่นมีหยังฝากไว้นะครับอย่าไปท้อแท้ ครับ ว่ามันว่าขอแต่คำคมนะครับแต่ว่าต้องเรียนใส่ความพยายามมันจึงจะได้นะครับอย่าไปท้อแท้ครับใช้ความพยายามในการเล่นถึงจะได้มีความตั้งใจในการเล่นครับอย่าท้อแท้ นะครับแล้วก็ ต้องใช้ความพยายามมันก็ จะสำเร็จเองนะครับ
ฝากวิธีจีบสาวหน่อย
วิธีจีบสาวอ่ะ
ค่ะฝากวิธีจีบสาวท่านผู้ชมหน่อย
วิธีจีบสาวท่านผู้ชม วิธีจีบสาวท่านผู้ชมนี่ เป็นลองเอา คำคมไปใส่เบิ่งกันแล้วกันนะครับ ก็คือ รักคิดนี้เป็นแค่สมมุตินะครับมันเป็นแค่สมมุติรักคิดนะมันไม่มีอะไรไม่มีจริงๆนะครับรักคิดเนี่ยมันเป็นแค่สมมุติมันคิดอยู่ในความคิดเราแต่รักแท้เนี่ย ก็ต้อง อยู่ด้วยกันจริงๆนะครับ
อืม
รักคิดเป็นแค่สมมุติรักแท้ต้องอยู่ด้วยกันจริงๆนะครับอย่าลืมครับ ต้องเห็นเป็นตัวมันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่รักคิดเฉยๆมันเป็นแค่สมมุติมันไม่เห็นตัวตนจริงๆหรอกมันคิดเฉยๆนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ครับเอาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้ครับเอามาให้ดู
ค่ะ
นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมคลายเครียดนะครับวันนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม